โอ้ย พี่น้องอุโมงค์อุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้ เนาะพี่น้อง อุโมงค์ต้นไม้ แล้วเบิ่งข้างทางนี้บัดนี้ โอ้ยบัก ถั่วลันเตา ปลาบักถั่วลันเตาพี่น้อง ข้าง ด้าน แถวนี้ แถวนี้ยังบ่ทันได้เคยมานะแถวนี้ หมู่บ้านนี่งาม หมู่บ้านนี่งามพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดบ้านงามงาม อืมปลา ปลาบักแอปเปิล ป๊าดพี่น้อง ปลาบักแอปเปิล เขาเจ้ามีสปริงเกอร์ เจ้ามีสปริงเกอร์ฉีดน้ำ อยู่ในสวน หน่วยกำลังใหญ่ โอ้ยอย่าบ่นอน นอนตื่นขึ้น ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องกำลังสิทุ่มครึ่ง เพราะว่าช่วงทุ่มครึ่งอยู่สวีเดนนี่ยายบลสิ ง่วงทุกมื้อ หกโมง หกโมงมา หนึ่งทุ่ม สองทุ่มนี่ เพราะว่ามันดึกบ้านเฮาแล้วเด้มันถึงเวลานอนเนาะ พ่อใหญ่ เราเห็นนั่นอันนี้งามเราก็เลยปลูกลูก อันนี้มันคืออิหยังงามแต่ว่า อืม หมู่บ้านเขาเจ้างามอีหลีว่ะ เนาะ บ้านเพิ่นบ่เฮ็ดหลังใหญ่เดะ เพิ่นบ่เฮ็ดหลังใหญ่เดะเพิ่นเฮ็ดหลังพอดีพอดีกระป๊อกกระเป๊กเอ้ยแล้วเบิ่งดอกไม้ บ้านนั้น ดอกไม้บ้านนั้นงามงาม พี่น้อง ดอกอิหยังมาดอกใหญ่ดอกงามแฮงแท้ล่ะเอ้ยเดี๋ยวไปแต่พี่โดดเด่นขนาด ยังขนาดโดดเด่นเลยนั่น เออบ้าน งามอีหลีว่ะ อยู่นี่ ภูเขาล้อมรอบไว้ ยายบนก็นอนหลับพ่อใหญ่เลาปลุก พ่อใหญ่เลาเห็นนั่น เลาเห็นอุโมงค์ต้นไม้บางหันละงามเลาก็เลยปลูกเบิ่ง อยู่แถวบ้านยายบนก็มีอยู่ ทางไปพิมาย ดอกสีม่วงๆ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ โอ้เขาเจ้าจัดสวนจัดบ้านงามอีหลีว่ะ เออบ้าน หมู่บ้านนี่งามงามงามพี่น้อง คันเห็นบันไดงามงามยายบนก็อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดเป็นระเบียบอีหลี จัดเป็นสัดเป็นส่วนเป็นล็อก ไผล็อกมัน แล้วก็อยู่แบบจั่งใดล่ะ เออ เอ้ยดอกไม้พี่น้อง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  ดอกไม้งาม งามบ่พี่น้อง มันดอกอิหยังวะ โอ้ดอกดอกใหญ่อีหลีดอกใหญ่ใหญ่เป็นดอกบัว เป็นดอกบัวโลด เจ้าจัดงาม ของพ่อใหญ่ฝรั่ง เบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เลาก็ เลาก็ถ่ายกูจูอยู่บ่ต้องโฟกัสหน้าตาเลาดอกพี่น้อง <laughs> เลากำลังสิเฮ็ด เฮ็ดแปลงหน้าบ้านเลา พ่อใหญ่เอิ้นใส่กันว่าหั้น มันรู้จักกัน เอ้ยเนาะ งามคัก เบิ่งอั่น รถบ้านเลาพู้น รถบ้านหนึ่งพี่น้องจอดอยู่ รถบ้านรถบ้าน โอ้หลังสุดท้ายพู้นก็งาม หลังสุดท้ายก็เฮ็ดดอกไม้งามงาม บ้านนี้มีเด็กน้อย มีเด็กน้อยก็สิมีจ้ำบอด เล่นออกมาเบิ่งรถกันพี่น้อง เด็กน้อยอยากเบิ่งรถแล่นออกมาเบิ่งรถ เฮ้ <laughs> เฮ้ เออแล่นออกมาทักทายเราแม่เพิ่นอุ้มแล่นออกมา ดีใจ เห็นรถแปลกๆ <laughs> สนามเด็กเล่น เขาเจ้ามีสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านของเด็กน้อย สนามออกกำลังกาย แหน่พี่น้อง เขาเจ้าโอ๊ยสะออนหมู่บ้านนี้ มันก็เป็นหมู่บ้านเดะงามอีหลี บ่แม่นว่าญ้องบ่แม่นว่าญ้องเขาเจ้าดอกพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดงามเป็นสัดเป็นส่วนของไผของมัน เฮ็ดงามคักอีหลีว่ะ อันนี้เป็นรถใส่ม้าเดะพี่น้อง รถใส่ม้า รถ รถพ่วง รถพ่วงแหม อัน เขาเอิ้นอิหยังเกาะ อัน พ่วงใส่ม้าน่ะแหม เออ แล้วก็เอาไปต่อรถ เอาไปต่อดากรถแม่นบ่ เอาไปต่อดากรถแล้วก็ เอาม้าใส่ในนี่ เอาม้าใส่ในโตนี่ ก็เฮ็ดสูงสูงขึ้นก็เฮ็ดคอยาวยาวโต่งโยงขึ้น เขาเจ้าเฮ็ดดีดี ออกแบบมาใส่ม้าโดยตรง บ้านนี้ เมืองนี้ม้าหลายเด้พี่น้อง เขาเจ้าเอาต้นไม้เป็นรั้ว เขาเจ้าเอาต้นไม้เป็นรั้ว พอมันยาวขึ้นแตกบ่เป็นระเบียบ เขาเจ้าก็ตัดให้มันเป็นระเบียบพี่น้อง สนามเด็กเล่น เป็นตาเป็นตาเล่นตาเล่นมีซุอย่างเลย ทางนี้ก็พู้นเป็น เป็นค้อยลงไปพู้น เป็นค้อยลงไปบัดนี้ก็ ด้านล่างพู้นก็จะเป็น ป่าไอ้ อิหยังเกาะเขาเจ้าปลูกแหม อั่น ถั่วลันเตาแหม ปลูกไว้ให้งัวแหมพี่น้อง ปลูกไว้ให้งัว บัดนี้ก็เป็นไอ้ต้น อิหยังเกาะ ต้นคาโนลา ดอกเหลืองเหลือง อยู่ฝั่งด้านหลังยายบลด้านหลังกล้อง ทุ่มสองทุ่มแล้วพี่น้องสิสองทุ่มแล้ว ยังบ่ทันได้ออก ไปอั่น บ่อนทิ้งขยะเลย ไกลเดะบ่แม่นใกล้ใกล้เดะบ่อนไปทิ้งขยะก็หลายร้อยหลายโลเดะเป็นเกือบไปกลับเป็นร้อยร้อยโลพู้นเดะพี่น้อง ทางข้างหน้านี่สั่นจริงดิ่ง สั่นจริงดิ่งลงไปพุ่นบัดนี้พ่อใหญ่รุ่นนี้นี่ก็แกล้งยายบนเด้ no brake no brake เพิ่นว่าโอ้ ผู้หนึ่งแฮ่งย้านอยู่ บ้านเมือง ในนิยายเอาโลดเนาะ งามหลายหามันเอ้ยบ้านเขาเจ้าแหม มาจอดยายบนมาจอดให้ยายบนอยู่กลาง อยู่กลางเนิน ที่ลี่อยู่พุ่นเดี๋ยวลงไปข้างล่าง คนสั่งที่ลี่อยู่พุ่นพี่น้อง ลงดอกไม้ดอกอะไร ดอกอันนี้เนี่ยมันบานยามมื้อเช้า แลงๆมามันก็หุบ สองทุ่มตะเว็นพี่น้อง สองทุ่มตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ สะเทือนแนบแนบแนบ หนทางก็เฮ็ดแคบๆเด้ ยามรถมานี่เขาเจ้าก็หลบให้กันดีดีเด้ เขาเจ้าสิเบิ่งกันก่อน เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งมาจอดยายบนไว้กลางแดนแดกคักแน่อีหลีโอ้ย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  พ่อใหญ่อันนี้แหม จอดไว้จอดกันไว้กลางแดนแดเอาโลด ป๊าดบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีรถบ้านคันบักใหญ่เลยพี่น้องสีดำ สะออนบ้านเขาเจ้าเฮ็ดได้งาม เอ้าพ่อใหญ่ย่างหาถังขยะก็บ่พ้อบัดนี้เอ้า เอาไปตั้งไว้จุดใดบุ ดอก ดอกอันนี้คล้ายๆดอกกุหลาบพี่น้อง คล้ายดอกกุหลาบ อยู่ทะเลอยู่ทะเลก็เห็นหลายๆเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนดอกไม้ป่า ไม้ป่าดอกไม้นำทะเล